คุณหมอคะพ่อจะเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ พอดีว่าหมอมีเรื่องจะคุยกับญาติผู้ป่วยอะค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดิฉันนางสาวอภิสราอิสระค่ะและดิฉันนางสาว
เออ แล้วเจ้านายไปไหนเนี่ย
ลูกกำลังไปสอบอยู่
อนิสาพันธิจารุสิงห์ค่ะ
ไม่ไปทำงานหรอ
วันนี้นะคะมาพบกับข่าวแรกนะคะ
อืม
โอ้พ่อดูข่าวดีข่าวอะไรน่ะ
เป็นข่าวเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
คนสูบบุหรี่ไฟฟ้าเขาเป็นอะไรกันตั้งเยอะตั้งแยะน่ะพ่อเห็นไหมน่ะ
ที่ประเทศอังกฤษและเบลเยียมนะคะพบผู้ป่วยนะคะเสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าจำนวน
โอ้ยข่าวไร้สาระพ่อถูกมาตั้งห้าหกปีไม่เห็นเป็นไรเลย
สี่สิบแปดรายและป่วยนะคะจำนวนสองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด
เดี๋ยวสักวันเถอะจะได้รู้
ราย
บอก
เปลี่ยน
เลยทีเดียว
แล้วไม่เคยจะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
ค่ะ
ฟังเลย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เอาแล้วมาเปลี่ยนอะไรของหนูหนูดูข่าวอยู่เนี่ย แม่ก็บอกผัวแม่บ้างสิ
เดี๋ยวพ่อไปทำงานแล้วนะ
รอดูนะ รอดูสูบไปเยอะๆเหอะสูบไปเลย
ค่ะ แล้วก็ในประเทศไทยของเรานะคะ พบผู้ที่ได้รับอันตรายนะคะ จากการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ เป็นโรคปอดอักเสบนะคะ แล้วก็หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันด้วยค่ะ คุณอัญชิสา
ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะมีอันตรายกว่าที่เราคิดนะคะ ก็อยากให้ใครนะคะที่ตอนนี้สูบอยู่หรือว่าใครที่อยากลองนะคะ ให้ศึกษาสักนิดนึงว่ามันมีผลเสียยังไงค่ะ แล้วก็อยากให้เลิกนะคะ ที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
มึงใกล้ถึงเวลาสอบกูไปดูดบุหรี่นะมึงไปปะ
มึงยังไม่เลิกสูบอีกเหรอวะ
มันอันตรายนะเว้ยเลิกก็เลิกเถอะ
มึงไม่เห็นข่าวต่างประเทศเหรอคนติดบุหรี่เขาตายกันตั้งเยอะแยะ
กูไม่เชื่อหรอกมึงแม่งไร้สาระพ่อกูสูบตั้งนานไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ไปใช่ปะมึงไปกับไอจูไปไอจูเป็นเพื่อนกู
ขออ่านหนังสือ
ข้อสอบมีทั้งหมด หกสิบ ข้อจำนวน หก หน้า เวลาทำข้อสอบก็คือ เก้าสิบ นาทีนะคะ เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็เริ่มทำได้เลยค่ะ เหลือเวลาสอบอีก ห้า นาที นักศึกษาคนไหนเสร็จแล้วออกจากห้องสอบได้เลยนะคะ นำข้อสอบมาวางที่หน้าห้องได้เลยค่ะ
เออมึงวงวงเหอะไปไปกินเหล้ากันสอบเสร็จแล้ว ไปไหนดีอ่ะ ไปเฮียไหมเฮียไหมไปไหมไปไหม
เนี่ยแม่หนูว่ามันเป็นเพราะบุหรี่ไฟฟ้าแน่ๆเลยพ่อถึงได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยหนูบอกมาแล้วใช่ไหมว่าอย่าสูบอย่าสูบแม่ก็ไม่ห้ามช่วยหนูเลยไอตัวดีนั่นอีกคนนึงชอบสูบนักสูบหนา
แกอย่าพูดอย่างนั้นสิพ่อยังไม่เป็นอะไรหรอก แกโทรบอกน้องหน่อยสิว่าพ่ออยู่โรงพยาบาล
ไม่เป็นไรได้ไงนอนอยู่โรงพยาบาลขนาดนั้น
เออเยี่ยร้านนั้นอร่อย
เดี๋ยวพวกมึงเข้าไปก่อนเลยนะเอ้าทำไมอ่ะแม่กูโทรมาว่ะโอเค
เจอกันมึง
แล้วก็ไป ฮัลโหลค่ะแม่ อ๋อหนูอยู่ร้านเหล้าอ่ะมาเที่ยวกับเพื่อน
ไปร้านเหล้าอีกแล้วรู้ไหมว่าตอนนี้พ่ออยู่โรงพยาบาล
อะไรนะ
เออแค่นี้แหละรีบมา แม่พ่อเป็นไงบ้าง
แม่
ยังไม่รู้เลยเลยแกนั่งรอก่อนตั้งสติก่อนแล้วนั่งรอ
ขอเชิญญาติคุณวัดพบหมอที่ห้องตรวจค่ะ
พ่อจะเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวต้องรอพบกับคุณหมอนะคะ
ตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ พอดีว่าหมอมีเรื่องจะคุยกับญาติผู้ป่วยอะค่ะ เดี๋ยวเชิญที่ห้องตรวจหมอก่อนนะคะ
ญาติของคุณวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตรงผลการตรวจอะค่ะพบว่าคุณวัดอะค่ะเป็นปอดอักเสบนะคะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจช่วยในการหายใจก่อนนะ
เป็นได้ยังไงคะคุณหมอ
อ่าที่บ้านมีคนสูบบุหรี่คุณวัดอะค่ะสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานไหม
อ่าประมาณห้าหกปีได้แล้วค่ะ
นั่นแหละคือสาเหตุที่สำคัญที่สุด
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อไม่มีใครห้ามไม่ห้ามช่วยกัน
ใจเย็นๆก่อนนะ จริงๆแล้วอะ สิ่งสำคัญที่สุดอยากให้ผู้ป่วยอะค่ะเลิกสูบบุหรี่ก่อน มันคือสิ่งที่เป็นตัวสาเหตุหลักของการที่เกิดปอดอักเสบจากการเอ็กซเรย์ดูแล้วนะ อยากให้คนไข้อะค่ะเลิกสูบบุหรี่ แล้วก็กำลังใจจากคนรอบข้างคือสิ่งที่สำคัญ ตอนนี้ต้องรักษาตามอาการก่อน มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ยังไม่มีค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอะค่ะเดี๋ยวหมอจะแจ้งเพิ่มเติมให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าคิดว่ามันไม่มีสารนิโคตินนะคะ ซึ่งสารนิโคตินที่ระเหยด้วยความร้อนไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เราเลิกบุหรี่ได้เลยค่ะ มันยังทำให้เรามีความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว ยังไม่หมดนะคะ ยังมีสารโพรไพลีนไกลคอลกลีเซอรีนที่เวลาสูดดมเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหอบหืดด้วย ทั้งกลิ่นทั้งรสนะคะ หลายคนคิดว่าอาจจะสามารถสูบแทนบุหรี่มวนได้ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ
แล้ว คุณไมค์เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ตอนนี้ไหมคะ
ค่ะก็ให้เลิกเถอะค่ะ เอาง่ายๆนะคะ อยากจะให้หันกลับมารักตัวเองก่อนค่ะ ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลแค่กับเรานะคะ ยังส่งผลต่อคนรอบข้างด้วย แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยมีข่าวเยอะมากเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าการทั้งการที่มันมีทั้งกลิ่นทั้งรสนะคะ ไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อร่างกายมาก สูบแล้วผ่อนคลาย สูบแทนบุหรี่ทั่วไปได้ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ต่างกันเลยค่ะ เลิกเถอะค่ะ